มาลงอายแล้ว
ทั้งใหญ่ทั้งดำ
เป็นเราถึงใจเป็นน้องเที่ยวเอาใจผู้ชายไหลคุณก็ได้จะเป็นน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีหุ่นเป๊ะ อยากได้เห็นแล้วเป็นฉันจังเลยมันเป็นน้องที่หัวอยากได้นอนพวกอายเอ้ยยังเลยผมเลยเด้
เฮ้ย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 
พี่เป็นเจ้าพ่อด้วยอ่ะ พี่พูดมามีแต่ของดีๆอย่างนั้นเลยโอ้โห
อ่ะเต้น
ใครไปมาเขาเป็นหลัก ใช่ ใคร พี่เขาบอกว่าให้พี่น้องพี่มาดูว่า พี่ โรงพยาบาล โลกไปทำแล้วครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งลาว
น้องแจ็คอยู่หาดีดี หาดีดี เรียนคุณที่ไหน
พระบาทครับ
น้องเสียงสาม
พระบาทครับ
น้องเสียงสามผมเลยครับ น้องเสียงสามหาดีดี เสียงสามเสียงสามหาดีดี อะไรนะ นายนายพลครับ อะไรนะนายนายพลครับ
ตามที่สองวันนี้
มอม้าสระอูรอลิง อ่านว่า ปูปูครับ เสียงสามหาดีดีเต้นจนกว่าพี่จะพอใจ เสียงสามแน่ใจเหรอครับ
สาวรอยังรอค่ะ
พี่ให้โอกาสหนึ่งเพลง
ด้านหน้าเวทีน้ำกันแล้วกันนะ
เสียงสามหาดี
นะจ๊ะ ไว้โจผู้บ่าวเราสู้ด้านหน้าเวที
ตึ้ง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  เลย
จำละคำที่ไม่เอ่ยว่าบ่เคยจะคิดแฟน ยกมือขึ้นไปเปิดตอนที่ไอจะขอนแก่น อยากคิดถึงแต่น้องแก่น ขอนแก่น
ๆเสียงสาม
เปล่าเตียงสาม มองไม่เห็นน้องหรือเปล่า
เสียงสามเฮ้ย
น้องมองไม่เห็น
พี่มันสูงอ่ะน้อง
น้องคิวน้องคิว
เสียงสามมองเห็นพี่เหรอ หาดีๆ
ครับ
พรุ่งนี้ไม่รับความประกันไม่รับประกัน สงสารน้องเตียงสามจู น้องหาดีๆพี่อยู่แถวนี้
บอกควายเขา
นี่ต้องเจอคนนี้ลูฟี่
เตียงสาม
ไอ้บ้า
ฮัทตึ้ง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 
จะดึกเถิด เลย
เฮ้ยใครเตียงสาวว่าหาพี่ไม่เจอเนี่ย
ขอท่าเด็ดท่าหนึ่งดิ ขอท่าเด็ดท่าหนึ่ง
ถ่ายท่าเด็ดน้องพี่ดิ
เอ้าฮาเด็ด เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
กวาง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 
เออ
พอเฮียได้พอเฮียได้
ขอเฮียได้
พอเฮียได้
สงสารน้องเตียงสาม
แล้ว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 
เอานี่เขาคัดหน้าตาหรือเปล่าเนี่ย
เอานิ้วคัดหน้าตาบอกให้